สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกคนนะคะ วันนี้ครูฟ้าจะให้เด็กๆ และผู้ปกครอง พาเด็กๆเล่นเกม หาตัวเลขให้เท่ากับจำนวนรูปภาพค่ะ เด็กๆคะพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เกมหาตัวเลขให้เท่ากับจำนวนรูปภาพ เด็กๆขาวันนี้จะมีทั้งหมด 10 ภาพ ให้เด็กเลือกคำตอบได้เพียง 1 คำตอบเท่านั้น เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย หมดเวลาเฉลย เด็กๆถูกกันบ้างไหมคะ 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 10 ข้อนี้เด็กๆถูกกันกี่ข้อบ้างคะ ประโยชน์ของเกมการศึกษาส่งเสริมทักษะการดู การสังเกต การฝึกสมาธิ การกล้าแสดงออก กล้าพูด กล้าคิด กล้าตัดสินใจค่ะ